เริ่มถ่ายหรือยังโอ้โอเคได้แล้ว สวัสดีนะคะทุกคน ฉันเอง ชาลีมอร์นิ่งสตาร์ผู้ก่อตั้งโรงแรมฮัสบิน ฉันเอง <laughs> และนี่คือเรื่องดีมากที่ทุกคนถามกันเข้ามา <coughs> ยังไงก็ตามทุกคนคงจะทราบแล้วว่าเรานั้นได้รับอนุญาตให้ทำทั้งซีซั่น3 และซีซั่น4 ของ Hazbin Hotel แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ อย่าลืมเรื่องเฮโลว่าล่วงล่วงล่วงนะ
โอ้เจ้า ไงสวัสดี คุณโอเคไหม
บลิสโอไม่ต้องอ่านออกเสียง แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ใช่ คือฉันกำลังเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันน่าตื่นเต้นมากมากที่จะดูซีซั่นต่อไปของ Hazbin
นั่นฟังดูดี แต่ว่านั่นเรื่องเก่าแล้วหล่อน
โอเค
เอาล่ะ ตั้งใจฟังให้ดีละกัน เพราะว่า Helluva Boss จะได้ลงใน Prime Video แล้วตอนนี้ และใน YouTube ก็ยังลงเหมือนเดิมดังนั้นแปมถ้าคิดว่า Hazbin Hotel เป็นซีรีส์ในนรกเรื่องเดียวที่ทางอเมซอนสนใจแล้วก็ไม่ พวกเขาต้องการเราหมดเลย
โอ้พระเจ้า ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลยยินดีด้วยนะ แล้วไงถึงเป็นงี้ล่ะ
ได้เลยช็อกกี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ชาลีค่ะ
ฟังนะไอ้พวกหน้าหนังหมา Prime Video ร่วมมือกับ Spindle Horse ฟังดูดีอยู่นะ เพื่อสนับสนุนการสร้าง Helluva Boss ซีซั่นที่เหลือทั้งหมดที่พูดถึงก็คือทุกตอนทุกซีซั่นทั้งหมดนี่แม่งโคตรเจ๋งไปเลย และที่สำคัญยิ่งกว่าการออกแบบและสร้างสรรค์ต่างๆ ยังคงอยู่ในมือผู้หญิงบ้าคนนี้ ไม่ว่าจะออกแบบหรืออะไรก็แล้วแต่เธอนี่แหละคนคุมงาน
เธอไม่ได้บ้าสักหน่อยฉันรักเธอ
และหลังจากที่พวกเราได้ออกฉายทาง Prime Video ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วล่ะก็ซีรีส์พวกนี้ก็พร้อมที่จะฉายเต็มเรื่องอยู่บน YouTube ไงล่ะ และงานพวกเราก็คงดำเนินกันต่อไปและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ว้าวนี่มันโคตรข่าวดีสุดๆ
และมีเรื่องที่ดียิ่งกว่านี้อีกก็คือพวกเราจะได้เจอกันแล้วเป็นครั้งคราว
เดี๋ยวนะ เจออะไรกับใครนะ
ฮึบย่าก็เจอกับพวก Angel Dust อะไรพวกนี้แล้วก็พวก
ว้าวโอเคโอเคโอเค <laughs> เข้าใจแล้วอย่าเพิ่งบอกทุกเรื่องสิเข้าใจนะ
เธอนี่เฮฮาใช้ได้เลยนะ แต่ว่าฉันนี่แหละคือผู้มอบให้ทุกสิ่ง
และฉันก็ชอบที่คุณเป็นแบบนี้เหมือนกันนะบริสแต่เราจำเป็นต้องมอบบางอย่างเพื่อให้เขาประหลาดใจที่ได้เห็นมันนั่นแหละที่ทำให้การรอคอยนั้นคุ้มค่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าแอนิเมชันต้องใช้เวลา
แอนิเมชันต้องใช้เวลา
ยังไงก็ตามแล้วแทบเราไม่ไหวที่จะแบ่งปัน HELLAVERSE ให้กับทุกๆคนเห็นหวังว่าทุกคนจะสนุกกับซีซั่นต่อไปของ Helluva Boss
และก็ Hazbin Hotel
บน Prime Video
บน Prime Video
ขอบคุณทุกๆท่านที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ หากไม่มีทุกคนเราคงทำไม่ได้แน่ๆฉันคิดว่ากำลังจะร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวนี่จบแล้วเหรอ ไม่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 เอาแบบนี้ต้องจบแบบเล่นใหญ่แม่งเลย รอแป๊บนะสาวน้อย
เบสฉันว่าเราจบแค่นี้พอแล้ว
รอเฮียอะไรกันอยู่ล่ะ ดูสิเรามีม็อกซี่ แล้วก็มีมิลลี่ แล้วก็มีลูน่า แล้วก็มีโซล่าแล้วก็ใครก็ตามไอ้หมอนี่ใครไม่รู้อ้อแล้วยังมีวังกูบ้า แล้วก็เจ้าแมวน้อย แล้วก็นี่จากเรื่องเดียวกันตอนนี้คือเวลาที่ดีที่สุดเพราะว่าพวกเราเป็นครอบครัวกันแล้ว
ดีค่ะ นี่มันเยอะเกินไปแล้วคน
และนี่ทีเด็ดเลยหนุ่มหัวแดงตัวประหลาดที่ทุกคนต่างชื่นชอบไง
เฮ้เดี๋ยวก่อนเพสอาลาเต้เขาไม่ถูกกับการอยู่หน้ากล้องนะไม่
บายบาย